สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองราคาตัดเงินสดให้ชมนะคะ สวยดูดีแบบนี้ราคาเพียง 99,000 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน เป็นรถกระบะ Mazda BT50 นะคะ รถปี 07 ค่ะ ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ รถสภาพสวยงามตามนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี คอมมอนเรล เกียร์ธรรมดาค่ะ 99,000 บาทตัดสดอย่างเดียวนะคะ เลขไมล์ 170,000 โล รถสามารถเข้าไปชมได้ที่ซอยประชาอุทิศ 90 วัดคลองสวน พระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ราคาเบาๆนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายวันเวลากันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยนะคะ ประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้เลือกชมเท่านั้น สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ